อ๋ออ๋อให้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  เป็นยังไงบ้างอาจารย์
บอกไหมซื้อใหม่สิแม่ตะเคียนซื้อหน่อย
บอกเพิ่น โอ้
ได้แล้วได้แล้วมาแล้วมาแล้ว
กำลังจะมาแล้ว เดี๋ยวอาจารย์จะนั่งสมาธิแล้วทีนี้เพิ่นก็สิเริ่มเข่าเด้ อ่ะเริ่มเด้อเดี๋ยวอาจารย์สินั่งสมาธิได้บ่เท่านี้
เสร็จแล้วได้เลขแล้ว
อืม
อ๋อเออ อาจารย์ป้อมเป็นจังไดเนาะ อุ้ยกล้ากะห้องคักเนาะ โอเคโอ้ นะ มานั่งข้างหลังเพิ่นเนี่ยครับผมย่านเพิ่นหงายหลังไหม ผมย่านเพิ่นหัวแตกนี่ เออนั่งข้างหลังเพิ่นเนี่ยเด้อ
บังเลยเนี่ย
บังไว้เนี่ยย่านหัวแตก เออเออเอ
ย่านเพิ่นลมหัวแตกเด้
อย่านเพิ่นล้มหัวแตกเข้ามาไกลๆเด้อครับเด้อ
เวลาเพิ่นเวลาเขานี่เพิ่นลมหงายท้องตึงเลย
หงายท้องตึงผมก็ย่านหัวหัวเพิ่นแตกไหมพุ่นไปฟังพุ่นไปฟังพุ่นไปฟังพุ่นมึงฟังพุ่นหิมมันหลาย
อืม
เออไปฟังพุ่นเด้อเอามุมสาดฟังพุ่นเลยเออ เออนั่นล่ะผมย่านหัวเพิ่นแตกไหม เออ มาแล้ว
อืม
เอาเอากระดาษปากกามา
อืมเป็นจังได
จะเขียนหรอบ่อาจารย์
สิให้ตัวใดก็สู้มือบอกมาเด้อ ครับ ตัวใดน้อ
โอ้
เขาแห้งแท้ คือเขาแห้ง ตัวใดน้อ ขอสามโต้หน่อยครับขอ ขอขอ ขอสามโต้นะครับผม
โอ้ของแรงของแรงของแรงแล้วยายเอ้ยใจ เข้ามาก็เข้าดีๆนะเด้อ
เข้าดีๆเด้อ
เข้าดีๆนะยายเอ้ยยาย
ขอดีๆ
เอาแม่นๆเด้อ
ขอแม่นๆเด้อขอแม่นๆเด้อ
แม่นๆเลย
ขอขอสามโต้ขอสามโต้แม่นๆเลย
แม่เอ้ย ตัวใดล่ะแม่
ตัวใดน้อ ตัวใดล่ะน้อครับน้อ
พอสิได้เลขบ่น้อแม่สิให้เลขบ่น้องวดนี้ ว่ามี เขามาขอหลายงวดแล้วงวดนี้เพิ่นสิให้บ่น้
อาจารย์ป้อมมาเทื่อแรก
อ
ตัวใดน้อ
บ่
อืม
อืม อืมอืม
โอ้ขึ้นแล้ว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 
อืมตัวใดเนาะ
ขึ้นแล้วเบิ่งมือเด้อ
อืมเด้อ
อือฮึ
อืม
ดูมือครับดูมือครับ ฮือ
อืม
อืม
อ๋อ
อืม จั่งใดเนาะอาจารย์ ซื้อกับแม่จอมปลวกเงินล้านให้ได้เด้อแม่ตะเคียนทอง ครับ
เรียบร้อยแล้ว
มาขอโชคขอลาภได้งวดวันที่สิบหกเลยนี่ มีนานี่ อืมเอา
อืม
อืม
อืม เออคุยกันเหรอ
เอาซื้อเพิ่นคุยกับเพิ่นให้
เอา
รู้เรื่อง
อืม
อ๋อ
อยู่หม้องใดนี่
เออ
อยู่ทางพุ่นบ่
ออกออกอีหยังเนี่ย
เออ
อิหยังนี่
อีหยังออกไปออกไปอย่าบัง
เออ
อ๋อ
อีหยังเนาะ
เอาเพิ่นขึ้นมานำบ่หรือจั่งใด
โอ้ โอ
อืมให้เอาขึ้นมาด้วย
้
ให้เอาขึ้นมาด้วยอยู่ใน
อืม
ขึ้นไม่ได้หรอกไม่มีเงิน
น้ำเยอะ บ่ถูกเลขจักเทื่อสิเฮ็ดได้สิขึ้นเอาขึ้นได้
เอามาเอามามา
เอามาเอาหยังมาปากกา
เอามาเอามา
เอาปากกาปากกา
กระดาษปากกา
เอามาเอามาเอา
กระดาษปากกามา
เอาเอากระดาษปากกามา
อืม
กระดาษปากกามากระดาษปากกาเอาเอาเอา
อ่า
เอาเอาเอากระดาษปากกาให้เพิ่น
เออ
อ่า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 
อ่า อ่าอ่า
เอา
ตัวใดเนาะ
เขียนเขียนเขียน
เอาให้เห็นจ้าๆเด้อ
อ่า อ่า
จะจ้าโลดสามตัว
เอาสามตัวเลย
เออ
ครับ
อืม อืม
ให้แล้วเนาะยึสอีหยังเนี่ย หกสี่สอง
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 อืม อืม
เอาคิวคิวแม่นแม่นเด้อ เขียนกลับทางอีกประเทศนี้
แล้วก็เขียนไหม
หกสี่สอง
หกสี่สอง
หกสี่สองอาจารย์
อืม
อืม
ให้แค่นั้น
หกสี่สองอืม
อืม
แปด
นี่ยัง
สองแปดสาม
แปดสองแปดสามเออ
เออ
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 เอ้ย
โอ้ย
อยู่
อืม อืม
อืมเออ
เออ
เออ
อ่ะออกแล้วออกแล้ว
อืม ออกแล้ว
ออกแล้ว ออกแล้ว
แล้วเอ้ยเต็มเลย
โอ้
อืม
อ๋อครับครับเข้ามาเต็มรูปเต็มองค์เลยบอก
อืม
อืม
เอาเอาเอา
อืมเอาเอาเอา
อีหยังอีหยังอยู่ไสอยู่ไสอยู่หม่องไหนอยู่หม่องไหน
อ๋อจะกระโดดน้ำมัน
อย่าเด้ออ
สิกระโดดน้ำบ่
น้ำจะกระโดดน้ำมัน
ย่าเด้อ
จะกระโดดน้ำอยู่หม่องหันอยู่หม่องหันโอ้
อ๋ออยู่มองนี้อยู่มองนี้ อยู่มองนี้อ๋ออยู่ในน้ำอยู่ตรงนี้
อยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำอืม
นี่นะคะอาจารย์ป้อม
อยู่ตรงไหน
เอา
อยู่ตรงอ๋ออยู่ตรง
เอากระโดดลงไปดูกระโดดลงไปงมดูไหม
หกสี่สองหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ
เป็นอะไรเป็นแม่ตะเคียน
ฮะเออ
อืม
เออ
แล้วก็
อืม
เลขร่าง
โอ้อยู่ตรงน้ำให้เอาขึ้นมาด้วย
โอ้แม่ตะเคียนอยู่ตรงนั้น จะเอาขึ้น สวย
เป็น
นอกเลยงามเนาะ
โอ้สวย
โอ้เลขแค่นี้เองนะคะ
อืม
แม่ตะเคียน
จ้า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 อืมสองสององค์สองนาง
สองสอง สองอยู่ในน้ำ
สองนางอยู่ในน้ำเนาะเอออยู่ในน้ำสองนางเอาเอามาบอกเลขพอแล้ว
เอามือบอกมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่ก่อนเฮ็ดให้
ตัวไหนแปดสี่สอง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้ไหมเขียนให้ไหมเออเอาตัวนั้นละ
เขียนทีมใหม่
เออบอบอบอต้องพิมพ์เลยเขียนมาจากนั้นแหละเออ
ป๊อปไปป๊อป ไปป๊อป ไปป๊อป
หัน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 ใหม่
ไปสักพูดไปสักพูด
อ่า
ตบก่อน
อ่า
อืม
สองนางสองนางให้เลขสอง
แม่ตะเคียนสองนาง
อ่าให้เลขสองมา
หกหกสี
อ๋อเลขสามนะใครใครใครให้ใครให้เออแปดสองแปดสามใครให้นั่นแหละ
่ สอง อืม
อืม
แปดสองแปดสามอ่ะใครให้องค์ไหนองค์ไหนองค์ไหน
ให้คือกันให้คือกันอืม
ไอ้หกสี่สองนี่สององค์ที่ว่าอยู่ในน้ำให้มา
อ่า
เออแปดสอง
รวมกันเลย แปดสองแปดสามอืม อืมอืมอืม
เออเออเออ
อืม อืม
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 เออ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 ยังไงก็มา
ไปซื้อเอา
อืม
เออเออ
ออกแท้ๆออก
เอา
ออกออกออก
แท้ๆ
เออเห็นไหมเห็นไหมนี่
หกสี่สองแปดสองแปดสามครับ
หกสี่สองแปดสองแปดสาม
อืม
สองตัว
สอง
อ่า
สองนาง
สอง
สองนาง
อยู่ในนั้น
ในน้ำ
เออ
ให้ให้เอาขึ้นมา
หาขึ้นมา
เออเออ
อืมเออ
สองเอา
เออ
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 เออใช่ใช่ใช่โอเคหกสี่สอง
แมน อืม
เฮ้ยชั่ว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 
อยู่แน่นอน
ตายตายตายต้องจัดฉาก
เตรียมตัว
จัดฉากก่อน